ไปพี่น้อง เข้าไปยามเบ็ด พ่อใส่เบ็ดไว้ ไปยามเบ็ด สิงโตว่าไงลูก มา บ่ได้ มันขึ้นในน้ำหรือมันออกจากท่อพ่อ นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ มันกระโดดขึ้นเลยนั่น เห็นบ่ ปลาละคอกอะ ขวด ยืด เบิ่งบักหลายเลยนี่ นี่มันต้องเอาอัน เบิ่ง เบิ่ง เขาสิไปเฮ็ดหยังกินหมก เบิ่งบักหลายเลย อู้ มันกระโดดมาก ทั้งปลาละคอก ปลาซิวเต็มเลย บ่ได้ปลาซิว เก็บเอาตรงน้ำมันกระโดดมาว่าหั่น นี่แหละแนวใด ไอ้สองตัวนี่ อันตัวกวน ตัวกวน เบิ่ง สูกระเดย มันแก้วที่ปลูกมานั่นพี่น้อง เพิ่งเกิด ตะปุตะปิ ว่าเห็ดหยังพี่น้อง อีพ่อว่าเห็ดแถบใหญ่ ข้อยก็บ่กล้ากินดอก บ่เคยกินก็บ่กิน ใส่เบ็ดปลาบ่ได้ก็สิมาเอาอยู่สานี่แหละไปกิน <laughs> ปลานิล เอาหมู่นี่ล่ะ ปลานิล โอเคเลย
เอาอัน
เอาถุง
ย่ามมัน ตอนนี้ออกจากหน้าหนาวนี่สิเอาลงไปพุ่นนี่ปะนี่
ลงไปใส่
ห้วย
อันนี้นะ ข่อยว่าคันเอาไปอันหม่องน้ำมันไหลลงโอเคอยู่ดิ ได้บ่ คิดว่า เอา ปลาหน่อย เอา มันนี่สองตัวนี่ตัวหนึ่ง เอาปล่อย ลูกปลานิลแม่นบ่นี่ โอ้ เท้าพอดีเลย สินึ่ง เก็บ เก็บ
โอ้ อันนั้นก็อยู่เถียงนา
นี่ใส่นี่ถุงเอามาอยู่นี่
เฮ้ย
ได้สามตัวพอดีเลย หนึ่งละมานี่
แหนงมันกัด
นั่นละ แหนงมันเจ็บนั่นละเดิน นี่ละบ้านทุกข่อยนี่ละ เขาเอิ้นออลาดตะ ข่อยซื้อแต่แบบนี้ละ พอปลา เขาเห็น ผัวข่อยกิน มันกินแต่ปลาแบบนี้แหละ เพราะว่ากางมันบ่เยอะ บ่คือปลาขาวไง กินง่าย นี่ละพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่ได้ก็ได้เอาอยู่สาเจ้าของนี่ละปลานิล อีพ่อใส่เบ็ดจักลักจักหลังพอ เจ้าใส่เบ็ดจักหลัง 40 บ่ได้จักตัวพี่น้อง ข่อยยังว่าไปเอาเก็บเอาปลาซิวอยู่นำที่น้ำมันอันขึ้นดีกว่า มาบอกอีพ่อมาอ่อนกูดัง เดี๋ยวใส่ไว้อยู่หน้าเจ้าของดีกว่า สาเจ้าของได้กินแล้วล่ะ ดอกกระเจียวพี่น้อง ปลูกดอกกระเจียวไว้นำคูสา เกิดเป็นดอกเบิด โอ้ย หน้าฝนมามีแต่แนวกินพี่น้อง หน่อไม้เกิดตุปุตะปิอยู่แล้วเบิ่ง หน่อไม้หวาน หลายแฮง บ้านเฮามีแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย ของมันมีก็บ่อยากเด้ มันอยากของมันบ่มีนั่นแหละ เป็นตะกนดีเนาะ ตุปีตุปีอยู่ ตุปูตุปีอยู่ เอาพ่อใหญ่นี่ ลืมลูกเจ้าของเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เราเบิ่ง เราเบิ่ง เรานึกว่าเรามาผู้เดียว เราขึ้นรถเราขับไปเลย เบิ่งพี่น้อง ตาข่อยนี่ ข่อยมานำเจ้าอยู่ <laughs> อีพ่อ เจ้าลืมข่อยบ่ <laughs> ตาข่อยนี่
กูว่ากูมาผู้เดียว มึงไปอยู่ไสล่ะ
โอ้ย เหือ ไปมานี่ มดแดง ควรหาแนวเมื่อย ได้แต่ปลานี่แหละปลาเจ้าของ
ปลาเจ้าของอะไร
เออ หนึ่งปลาพี่น้อง ว่าโปเลย อีเปช อีเปชิว่าดิ หนึ่งปลาใส่ตะไคร้พี่น้อง กินกับข้าวเหนียว